ธุรกิจนี้ความน่าสนใจเป็นอย่างไรฮะคุณผู้ชมฮะเกริ่นมานานพูดคุยกับท่านท่านนี้ฮะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
คุณภักดีเหล่างามครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท
ค่ะ
Marketing Connection Asia จำกัดมหาชนอยู่กับพวกเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ นี่ผมพูดถูกไปหมดไหมที่พูดไปเมื่อกี้ถูกไหมทำธุรกิจเราทำแบบนี้ใช่ไหมเอาอธิบายอีกทีหนึ่งฮะว่าธุรกิจเราทำอะไรบ้างเชิญ
อืม <chuckles> ค่ะ ค่ะ
<laughs>
นะ
ค่ะ
ถูกครับ ถูกครับพี่ ถูกครับ
อ่าฮะ
เชิญครับเชิญอธิบายว่าเราทำอะไรบ้างให้คนเห็นภาพว่าจุดเด่นของเราคืออะไรเชิญนะ
ค่ะ
ใช่ก็ครับก็อย่างที่เรียนนะก็จริงๆกิจกรรมทางการตลาดและดิจิตอลเนาะเราแบบครบวงจรก็ตอนนี้อาจจะแบ่งเป็น2ลายธุรกิจหลักๆก็คืออันแรกคือกิจกรรมทางการตลาดคืองานบริการกับอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องงานซื้อมาขายไปคือการเป็น
ค่ะ
distributor
อ่า
ก็กิจกรรมทางการตลาดก็อย่างที่เรียนครับว่าเป็นทั้งงานแคมเปญแล้วก็งาน outsourcing ทั้งกิจกรรมที่เป็นพวกอีเวนต์โรดโชว์พวกพนักงานแนะนำสินค้าแล้วก็จัดเรียงสินค้าครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ้าวทีนี้ผมสอบถามหน่อยว่าโดยสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ย เอาเราเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ของการทำกิจกรรมทางการตลาดต่างๆการ จ้างเราต่างๆวันนี้มันเป็นยังไงบ้างฮะเล่าให้ฟังหน่อย
อืม
ครับก็จริงๆมองว่าภาพเป้าที่ให้ไว้ตอนต้นปีคือ614ล้านนะครับคือณคุยณวันนี้กันยาเนาะคิดว่ายังไงสิ้นปีนี้ deliver แน่นอนอาจจะได้เห็นว่ามัน over deliver ด้วยคือได้เกินด้วยก็จริงๆที่ได้เกินมาเนี่ยก็คงจะเป็น2ส่วนหลักๆนะครับอันแรกก็คือในเรื่องของงานบริการที่เป็นกิจกรรมทางการตลาดและดิจิทัลเนี่ยก็เป็นไปตามเป้านะอาจจะมีการสวิงระหว่างงานแคมเปญและงาน Key Account บ้างนะแต่ว่าก็เป็นไปตามเป้าในเรื่องของยอดขายส่วนอีกอันนึงเนี่ยที่ทำให้เราสามารถ over target deliver ของปีนี้ได้ก็คือในเรื่องของงานขายหรืองานเป็น
ค่ะ
distributor นะจริง
อืม
ต้นปีเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ปีหนึ่งอาจจะสัก50ล้านแต่คิดว่าสิ้นปีเนี่ยคิดว่ามันน่าจะ over สัก 50% นะก็อย่างที่ได้เรียนแจ้งเมื่อสักครู่ว่าเราเองก็ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้านะก็ให้เราได้มีโอกาสไปเป็นตัวแทนจำหน่ายนะในช่องทางที่เป็น traditional trade ในส่วนของงาน Smooth E แล้วก็ Dentiste หรือน้องลิซ่าที่บอกนะก็ ตอนนี้คิดว่า ใกล้ละข่าวดีอาจจะได้ทำทั่วประเทศเร็วๆนี้นะครับก็พอดีว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงกำลัง finalize สัญญากันเยอะด้วยเนาะสำหรับปีหน้าแต่ว่ายังไงอีกสักเดือน2เดือนเนี่ยยังไงในเรื่องนี้อาจจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับผม
ครับผม
ค่ะ
แต่คิดว่าไม่น่ากังวลแล้วครับปีนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเวลาคนมองภาพของ IT เขาอาจจะเห็นว่าโอ้ย iPhone มันฮอตนะฮะเพราะฉะนั้นบริษัทขายดีคราวนี้เนี่ยเดนทิสเต้เนี่ยก็จะมีลิซ่า
อือฮึ ค่ะ
มันทำให้การตลาดมันฮอตขึ้นไหมฮะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่า
อือฮึ
มันเป็นยังไง
โอ้ยแน่นอนเลยครับคือจริงพอเราได้เป็น distributor แล้วก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นหน้าใหม่ในวงการนะแล้วก็การที่เราได้มาเจอแบรนด์ที่เขาให้ความไว้วางใจเรานะก็เราก็เป็นแบรนด์ที่ strong ด้วยอย่างเงี้ยมันก็ถือว่ามันเป็นแบรนด์ที่เปิดประตู service ใหม่ให้กับ MCA ได้เป็นอย่างดีนะก็แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยก็คือเป็นลูกค้าที่เรารู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยเก่งเนี่ยทางด้านแอร์ก็คือ
อืม
อืม
Air War เนาะทางด้านออนไลน์เขาทำ marketing ได้ดีมากส่วนเราเราก็มองว่า MCA เราเนี่ยเราก็มีจุดแข็งทางด้านในเรื่องของ Land War ก็คือการที่เข้าไปช่วยในการตลาดเนี่ยในภาค
อืม
Field Marketing นะ
อืม
ก็คิดว่าเรา Match Made in Heaven เนาะก็อยากจะทำให้ประสบความสำเร็จดังที่ลูกค้าตั้งใจไว้แล้วทีมเองก็มั่นใจด้วยครับ
ครับผมอ่ะนะฮะทีนี้ผมถามเมื่อกี้บอกแล้วว่า deliver ได้นะครับแนวโน้มครึ่งปีหลังเป็นยังไงคือตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะเข้าสู่ในเรื่องของการที่ภาครัฐอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามานะฮะกลุ่มเปราะบางช่วยเล่าหน่อยสิว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างการขายต่างๆนะฮะมันดีขึ้นไหมในเชิงของที่เราอยู่ในวงการนี้
โอ้ดีขึ้นเลยครับจริงๆถ้าคุยกันเดือนที่แล้วเนี่ยจะฟังดูเงียบๆเลยเนาะเพราะน้ำท่วม
ค่ะ
รัฐบาลก็ยังไม่เรียบร้อยแต่พอมาเดือนนี้ภาพมันเปลี่ยนเลยนะก็จริงๆน่ะ Q2 Q3 เนี่ยเป็น low season ของเราด้วยว่าเป็นหน้าฝนแล้วก็น้ำท่วมด้วยแต่อาจจะโชคดีนิดนึงคือเมืองใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้ท่วมนะเพราะฉะนั้นกิจกรรมบางส่วนอย่างเงี้ยน้องที่ต้องไปดูแลสินค้าและหน้าร้านของจังหวัดขนาดเล็กเนี่ยอาจจะต้องหยุดไปก็
ค่ะ อืม
แต่พอมาเดือนนี้พอลูกค้าพอรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายในเรื่องของที่จะออกมาเนาะไอ้ 10,000 บาทเนี่ยผมเห็นลูกค้าเนี่ย brief งานเพิ่มนะ ในเรื่องของการที่ว่าเราจะไปจัดกิจกรรมณจุดขายยังไงนะเพราะว่าก็ต้องเรียนตามตรงว่านโยบายของภาครัฐเนี่ยมักจะลงถึงรากหญ้าเนาะ
ค่ะ
ก็ traditional trade ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ด้วยครับ
อืม
อืม
ครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยก็เออลืมผมลืมถามไอ้ตรงเดนทิสเต้เนี่ยที่เราไปได้มาเนี่ยนะฮะเราไปได้มาแบบไหนอย่างไรครับทำไมเขาถึงไว้วางใจเรา เอออธิบายตรงนี้ให้ฟังหน่อย
จริงๆอ่ะเราทำการตลาดเนี่ยเข้ามา5ปีแล้วนะครับก็คือต้องบอกว่าเราทำงานพวกพนักงานแนะนำสินค้าพนักงานจัดเรียงสินค้า
อืม อ่า
กิจกรรมทำมาเนี่ยตั้งแต่ปี 1920 ตั้งแต่โควิดแล้ว
ค่ะ
ก็แล้วก็ระหว่างทางก็ต้องบอกว่ามันมีเขตหนึ่งที่ก็มี distributor เจ้าหนึ่งเขาหยุดทำไป
ค่ะ
อืม
ลูกค้าก็เลยถามว่าแกวิ่งไหวไหมไปจดยอดให้หน่อยไปทำกิจกรรมให้หน่อยคือทำจนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เราเหมือน
<chuckles> ค่ะ อืม
distributor แล้วนะ
ค่ะ <chuckles>
เรามั่นใจว่าเราทำได้ลองจ้างเราดูไหม
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยลอง pilot กันตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับก็จริงๆต้องบอกว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ ก็จริงๆก็ต้องพิสูจน์ตัวเองมาเป็นปีกับลูกค้าเหมือนกันนะครับก็ต้องทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเขตเล็กๆที่เขาให้เราดูแลเนี่ยเราสามารถจัดการให้เขาได้ก่อนที่เขาจะให้ความไว้วางใจเนี่ยขยายเขตให้เรามากขึ้น
อืม
อืม
อ๋อครับผมอ่ะแล้วผมถามกันตรงนี้แหละมีการดิวเพิ่มเติมพวกแบรนด์ต่างๆเพิ่มเติมอีกไหมฮะณขณะนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ <chuckles>
ครับจริงๆมีคุยกับแบรนด์อื่นด้วยนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เราเองมองว่าเราเป็นเจ้าใหม่พอเราได้สเกลที่มันใหญ่มากๆเนี่ยจริงๆต้องยอมรับเลยว่าในความเป็นจริงอ่ะมันก็ยังต้องมีการลงทุนอีกเยอะเลยเช่นระบบ warehouse management system เอ่ยในเรื่องของโลจิสติกเอ่ยในเรื่องของทีมขายเอ่ยอย่างเงี้ยก็ทีนี้เราเองก็เลยมองว่า เป้าที่เรามองไว้เนาะปีหน้าอย่างเงี้ย distributor ขออนุญาตฉายภาพปีหน้าเนาะเรา
ปีครับ
ค่ะค่ะ
ตั้งเป้า300ล้าน
อืม
จากปีนี้ 50ปีหน้า300นะครับ
300 โอ้
เราก็มองว่า300ล้านเนี่ยน่าจะเป็น
อืม
Smooth E Dentiste ประมาณ200ถึง250นะอันเนี้ยยังไม่พูดถึงว่าเราจะได้แบรนด์อื่นก่อนหรือเปล่าแต่ณวันนี้ผมมองว่าการที่ลูกค้าสยามเฮลท์เนี่ย
ค่ะ
Dentiste เนี่ยเขาให้โอกาสเราในการทำงานตอนนี้ผมอยากจะโฟกัสงานเขาให้ดี
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งช่วงรอยต่อในเรื่องของการทำ transition เนี่ยผมอยากจะทำให้มัน
ค่ะ
smooth ที่สุดแล้วก็เอาความเป็น expertise ของทาง MCA เนี่ยไปช่วยในเรื่องของหน้าร้านให้กับลูกค้าได้มากที่สุดครับผม
ค่ะ
อืมครับผม
อืม
โอ้ถ้า300ล้านเฉพาะ distributor นะ
ค่ะ
โอ้
ใช่ครับ
มันคือการ growth มากๆเลยนะคือปีนึงเนี่ยเราอยู่ประมาณหลักอยู่ประมาณ400-500ล้านถูกไหมปกติแล้วถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่า
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ธุรกิจเดียว
distributor 300ล้านแล้วไอ้ตัวอื่นล่ะและไอ้ตัว
ยูนิต อืม
ใช่
การตลาดต่างๆล่ะยังไง
หลายๆค่ะ
จริงๆต้องขอบคุณตลาดหลักทรัพย์เลยครับคือจริงๆตั้งแต่เรา IPO เราได้เงินมาเนี่ยยอมรับจริงๆว่าเราสามารถ scale up ธุรกิจได้เร็วมาก
อืม
จากปีที่แล้วเนี่ยเรา400กว่าล้านเนาะปีนี้เรา600กว่าล้านคือมันโตมา
ค่ะ
30% นะครับ
อืม
ปีหน้าเราตั้งเป้า900กว่าล้านคือโตขึ้นเนี่ย
โอ้โฮ ค่ะ
60% จากของปีนี้จากเดิมเราคิดว่า5ปีจะพันล้านเนี่ยจริงๆถ้าอีกปี2ปีเนี่ยเราอยากจะเห็นแล้วแหละแล้วว่าเราแตะพันล้านได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็มองว่าจริงๆโอกาสในการที่เข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ครั้งนี้ผมมองว่ามันเป็นจุดที่ดีจริงๆแล้วเราเองก็ไม่ได้เป็นหนี้สักบาทเนาะตอนนี้ไม่เป็นหนี้ที่ไหนเลย
ค่ะ อืม อืม
แล้วเงิน IPO จริงๆยังเหลือด้วยซ้ำนะอีกประมาณเกือบร่วมร้อยอย่างเงี้ยเราก็มองว่าโอกาสที่มันจะต่อยอดอย่างเงี้ยโปรเจกต์ใหญ่ๆอย่างงาน
ค่ะ โอ้
Key Account เนี้ยก็ยังมีอีกอยู่ครับด้วยกระแสเงินสดที่มี
อ๋อ ครับผมอ่ะนั่นคือในเชิงของการเติบโตนะฮะถึงแม้ว่าเศรษฐกิจอาจจะยังไม่ได้ดีมากในช่วงที่ผ่านมาก็รันเข้ามาได้
ค่ะ อืม
อย่างต่ำปีนี้น่าจะ600ล้านอย่างที่บอกไปนะฮะแล้วก็ปีหน้าเอาสัก900ล้านนะฮะอ่ะผมถามนิดนึงในเชิงของพวก
ค่ะ <chuckles>
AI ต่างๆที่เข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าบริษัทเราเนี่ยก็ capture ไอ้พวกเนี้ยแล้วมันก็สร้างประสิทธิภาพให้เยอะเพิ่มขึ้นด้วยช่วยอธิบายตรงนี้ให้ฟังหน่อยฮะ
ใช่ครับผมจริงๆจะบอกว่าในเรื่องของดิจิตอลหรือ AI เนี่ยเราเอามาใช้สำหรับงาน ERP ในการมอนิเตอร์และก็ในเรื่องของการดูแลเพราะว่าเรามีพนักงาน
ค่ะ
outsource ตอนนี้ร่วม 3,000 คนแล้วก็
อืม
มันทำให้งานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการตรวจสอบ
ค่ะ
แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยในเรื่องของงานฝั่งดิจิตอลที่เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมทางการตลาดอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเราเองอ่ะอยากจะ transform จากการที่ ก็ต้องยอมรับเนาะการที่เรากิจกรรมทางการตลาดมันก็เหมือนงานอีเวนต์นะฮะเหมือน event organizer
ค่ะ ค่ะ
แต่เราอยากจะ uplift ตรงเนี้ย event organizer ตรงเนี้ยของเรายังไงเนี่ยให้มันเป็นในเรื่องของงานดิจิตอลและ AI
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวอาจจะขอเก็บไว้สั
อืม
กหลัง Q1 ปีหน้า
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเล่าแผนนะครับแต่จริงไงต้อง
<chuckles>
transform แน่นอนอันนี้บอกเลยแล้วก็เราเอา
อืม
AI เข้ามาใช้ข้างในเยอะไม่ว่าจะเรื่องจริงๆในเรื่องการทำ research เองก็ดีนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการทำ
ค่ะ
proposal ในเรื่องของการวางแผนทางการตลาดแต่แน่นอนว่าเราก็ไม่ได้อิงทุกอย่างจาก AI แต่ AI ให้ไอเดียเราได้นะฮะแล้วก็ไอเดียจาก
อืมค่ะ
AI เนี่ยเป็นหน้าที่เราที่เรา on field อยู่แล้วเราต้องจับมาประกบกันว่าสุดท้ายแล้วไอเดียไหนที่ AI ให้มาเนี่ยมันถึงจะ
ค่ะ
deliver KPI นะขององค์กรแล้วก็ลูกค้าเราได้ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะสร้างประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเลยสิ
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยเพราะมันจะตรงใจตรงกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าก็ได้ข่าวว่าวางระบบพวกอะไรนะ Microsoft Dynamics 365 Business Central on Cloud ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ไตรมาส2ถูกไหมแล้วก็เดี๋ยว
ใช่
ภาพต่างๆจะชัดเจนในภาพของไตรมาส4ถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับก็จริงๆไม่คือตอนแรกปีที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องการที่เราอยากจะเปลี่ยนองค์กรเป็นคือเราอยากจะ
โอ้โหอ่ะ
digital transform MCA ด้วยเนาะแต่พอระหว่างปีเชื่อไหมฮะมันกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ digital transform แล้วมันต้องเป็น AI transform
อืม
ก็แต่ส่วนหนึ่งฮะก็อาจจะต้องการทำความเข้าใจกับพนักงานในองค์กรด้วย
ค่ะ
ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็มีผลต่อทีมงานประมาณหนึ่งด้วยเหมือนกันครับผมแต่ก็เราอยากจะ balance ตรงนี้แหละว่าเอาคนกับ AI ยังไงเนี่ยให้มันอยู่ด้วยกันแล้วก็ต่อยอดในส่วนขององค์กรให้ได้ครับ
ครับผม
ค่ะ
เอ้ผม
ปีหน้าแน่นอนครับ
ครับผมซึ่งตรงนี้แหละมันจะทำให้เราสามารถเซ็นสัญญากับลูกค้าได้มากขึ้นช่วยอัปเดตหน่อยได้ไหมเมื่อกี้เผอิญว่าผมอะไปอัปเดตในช่วงของไตรมาสหนึ่งณวันนี้เนี่ยเรามีลูกค้าให้บริการน่ะจำนวนสักเท่าไหร่กี่แบรนด์ยังไงช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมฮะแล้วเป้าต่างๆจะเป็นอย่างไรการเติบโตเป็นอย่างไรเชิญฮะ
ค่ะ
ครับผมก็เฉลี่ยแล้วต่อปีเนี่ยเราจะมีลูกค้าเนี่ยคิดว่าจบสิ้นปีน่าจะร่วมเกือบๆสักน่าจะ100แบรนด์ได้นะครับก็กลยุทธ์ของ
อืม
MCA นะครับก็สรรหารักษาต่อยอด
ค่ะ
สรรหาลูกค้าใหม่ๆอันนี้เราไม่หยุดแน่นอนเพราะว่างานแคมเปญเนี่ยมีหลาย
อืม
factor มาก
ค่ะ
รักษาแน่นอนว่างานบริการของเราสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องขาย operation ของตัวเอง service ของตัวเองให้เกิด
ค่ะ
word of mouth แล้วก็ retain earning ให้ได้เยอะที่สุดอย่างที่เห็นว่าปกติต่อปีเนี่ยเราค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องของ existing client เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 70% ต่อปี
ค่ะ
อืม
ต่อยอดอันนี้อันสุดท้ายเนี่ยคงจะเป็นในเรื่องของทีม management ซะส่วนใหญ่
อือฮึ
การที่เราได้มีโอกาสเข้ามา IPO อยู่ในตลาดเราระดมทุนมาเนี่ยฮะมันเปิด
ค่ะ
opportunity มากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเป็น distributor ก็ดี หรือว่าธุรกิจใหม่ๆอย่างเช่นเราคิดว่าจบแล้วนะฮะเราน่าจะไปซื้อในเรื่องของ production house ในส่วนของงาน printing กับโครงสร้าง
อือฮึ
ก็เอามาต่อยอดในเรื่องของกิจกรรมทางการตลาดของเราด้วย
อืม
แล้วก็จริงๆยังมีคุยดีลอื่นๆอีกฮะแต่ว่าอาจจะขออุบไว้ก่อนเอาให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะอัปเดตอีกที
ค่ะ
ครับผมแหมของเยอะ
ค่ะ
<laughs> แต่เมื่อกี้ผมขออัปเดตแล้วกันนะครับเพื่อให้ตัวเลขชัดๆนะครับผมเอามาจากในฝั่งของการแจ้งตลาดเมื่อไตรมาส
<laughs> เยอะมาก
2 ที่ผ่านมานะครับบริษัทมีลูกค้าให้บริการ135บริษัทนะครับ273แบรนด์นะครับลูกค้าเพิ่มขึ้น37บริษัท84แบรนด์นะครับเป็นลูกค้าเก่าประมาณสัก
ค่ะ
88.89% ลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น 34.81% แบรนด์ใหม่เพิ่มขึ้น 36.63% ก็ถือว่าค่อนข้างดีในช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะยังไม่ดีแนวโน้มจากนี้ต่อไปมันจะเป็นยังไงอ่ะในการเพิ่มลูกค้าเนี่ย ไปได้ต่ออีกใช่ไหม
แน่นอนครับก็อย่างที่เรียนครับว่าปีนี้ถ้าเราบอกว่าเราปิดได้600ปีหน้าเราตั้งเป้าไว้900ก็ไอ้ความฝันของเราอีกสักปี2ปีเป็นพันล้านเนี่ยเราคิดว่าเรามั่นใจแน่นอนครับผมเพียงแต่ว่าเราอะกะว่าเราอยากจะเติบโตแบบใหม่มากกว่าอยากจะเอานวัตกรรมหรือ
อืม
AI เนี่ยเข้ามาช่วยให้ได้มากที่สุดแล้วก็ไม่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรมองหา
ค่ะ
opportunity ใหม่ๆด้วยค่ะเหมือนตามกลยุทธ์ของ
อือฮึ
MCA ที่บอกรักษาสรรหาแล้วก็ต่อยอดครับผม
ครับ
ค่ะ
ในเชิงของต้นทุนต่างๆล่ะครับพอเราเอาพวกนี้มาใช้แล้วอ่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างอ่ะมันดีขึ้นไหมเพราะการตัดสินใจต่างๆมันจะเร็วขึ้นจากที่ต้องประชุมกันหลากหลายอาจจะทำให้มันเร็วขึ้น เป็นยังไงครับดีช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ช่วยแน่นอนครับเทคโนโลยีเนี่ยเอามาช่วยในเรื่องของการทำงานแน่นอนแต่อย่างที่เรียนนะฮะว่าการลงทุนเองเนี่ยมันก็มีระยะเวลาของมันเหมือนกันนะก็อย่างการเป็น distributor อย่างเงี้ยก็ถ้ามีหลายเจ้าเนี่ยมันก็จะแชร์
ค่ะ
cost กันได้ดีกว่านะมันก็เหมือนกันในเรื่องของการที่เราทำงาน outsourcing นะฮะว่าถ้าเรามีปริมาณลูกค้าที่เยอะแล้วจำนวน fixed cost ของเราเท่าเดิมเนี่ยอัตรากำไรมันก็เพิ่มขึ้น จริงๆเราเองเนี่ยก็มองด้วยทั้งในเรื่องไม่ได้มองแค่รายได้อย่างเดียวนะจริงๆทีมผู้บริหารเนี่ยก็สนใจในเรื่องของการทำกำไรด้วย
อือฮึ
ควบคู่กันเลยนะครับสำคัญพอๆกับการทำกำไรคือทำยังไงเราถึงจะรักษาคุณภาพหรือคุณภาพของงานเราได้คือสุดท้ายแล้วครับเราไม่ได้ขายของอย่างเดียวเราขายบริการด้วยถ้าเราโตแบบเราไม่สามารถรักษาคุณภาพได้ไอ้
ค่ะ
retain earning ปีละ 70% เนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม
ก็การเติบโตยังไงให้ยังรักษาคุณภาพได้อยู่แล้วก็อาจจะต้องรันไปถึงจุดหนึ่งที่แต่ผมว่ามันใกล้นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแตะสักพันล้านเนี่ยไอการบริหารจัดการ fixed cost เนี่ยให้ ROI มันดีขึ้นเนี่ยผมว่ามันเห็นผลแน่นอนครับผม
นะฮะ
ค่ะ
อุ้ยปีหน้าก็900แล้ว ครับผม อ้าวนะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ <laughs> อยากให้ได้สักพัน
เอาละ
<laughs> จะ
ค่ะ
เอา
พยายามครับ
ครับผมอ้าวนะฮะส่วนไตรมาส3ไตรมาส4งบที่จะประกาศออกมาถือว่าก็จะดีถูกไหม แนวโน้ม
ครับก็ ใช่จริงๆเมื่อกี้แอบบอกตัวเลขปีไปแล้วเนาะ
อ่า
<laughs> ถ้าบวกลบคูณหาร แน่นอนว่าครึ่งปีจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Q4 ถือว่ามันเป็น high season ของเราด้วยอยู่แล้วครับก็คิดว่าจากณวันนี้จนถึงสิ้นปีก็คง
ไฮซีซั่น ค่ะ
ไม่ได้มีกังวลอะไรละครับก็ถามว่าตอนนี้โฟกัสอะไรมากกว่าคือก็คงจะเรื่องของธุรกิจใหญ่โอกาสที่ได้มาของการเป็น distributor
ค่ะ
มันจาก50ไปเป็น300ถ้านึกถึงพอชั่นปีหน้าเนี่ย1ใน3เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะใช้เวลาตอนนี้เตรียมตัวให้ดีระหว่างทางมีการทำ
ค่ะ
transition ที่ดี
อืม
นะฮะแล้วก็อาจจะเริ่มทยอยเห็นยอดเข้ามาด้วยนะแล้วก็อาจจะมา full scale อีกทีก็เริ่ม1มกราคมปีหน้าครับ
โอเคคือตอนนี้เนี่ยเราเริ่มแล้วตั้งแต่1สิงหาคมตามสัญญาถูกไหมแต่
ค่ะ
ใช่ครับใช่ทยอย transition แล้วครับ
ว่าก็ค่อยๆขึ้นไปแล้ว full scale คือมกราปีหน้านี่คือสิ่งที่เราจะได้เห็นต่อไปนะครับอ้าวสุดท้ายแล้วฝากถึงนักลงทุนหน่อยสำหรับตัวของ MCA ดูทิศทางดีนี่เชิญฮะ
<laughs>
ครับผมก็จริงๆผมยังมองว่าหุ้น MCA เนี่ยยังไปต่อได้นะก็โดยทีมงานผู้บริหารทุกคนเนี่ยเรามองว่าโอกาสที่เราตั้งเป้าว่าอีกไม่เกินสัก2ปีเราจะเป็นพันล้านหรืออีก5ปีเราจะเป็น 4,000 ล้านตามที่ให้ไว้ตอน present ใน Opp Day นะก็ผู้บริหารทุกคนและทีมงานทุกคนก็ยังตั้งใจอยู่แล้วก็ MCA เองก็มีกลยุทธ์ในการหาลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการสรรหาลูกค้าใหม่ๆรักษาลูกค้าเก่าแล้วก็ต่อยอดธุรกิจใหม่ๆก็สุดท้ายทำให้ MCA เองก็จะเป็นบริษัทที่ดูแลกิจกรรมทางการตลาดและดิจิทัลแบบครบวงจรโดยมีนวัตกรรมทางดิจิทัลและ AI เอามาเสริมประสิทธิภาพทำให้ได้ result นะฮะแล้วก็มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนต่อไปครับ
ครับผมเอาล่ะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ผู้บริหารประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Market Connection Asia นะครับหรือว่าคุณภักดีเหล่างามพูดชัดมากนะครับกับทิศทางของบริษัทนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
พอได้กลุ่มของ เดนทิสเต้เข้ามาเนี่ยโอ้โหแล้วลิซ่า
ค่ะ
คุณลองคิดดูแล้วกันนะฮะว่า
<laughs> ค่ะ <laughs>
ในแนวโน้มการเติบโตจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วเขาก็เป็น
ค่ะ
distribution ให้นะครับ
ค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยว